ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้ไม่มีเมนูมานำเสนอครับ แต่จะมาเล่าประสบการณ์บนเส้นทางสายทำอาหารให้เพื่อนๆฟังครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะทำอาหารครับสำหรับเส้นทางสายทำอาหารของผมนั้น เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับหรือประมาณสิบหกปีก่อนครับ จุดเริ่มต้นของผมนั้นมาจากผมมีลุงอยู่ที่ประเทศอเมริกาครับ ลุงบอกว่าถ้าอยากมาทำงานที่อเมริกามีอยู่สองอย่างที่ลุงแนะนำครับ คือ หนึ่ง ทำงานด้านอาหารครับ หรือเป็นกุ๊ก หรือ สอง ทำงานด้านการตัดผมครับ หรือเป็นช่างตัดผมนั่นเอง ซึ่งณขณะนั้นผมเป็นพนักงานโรงงานครับ ไม่ทำไม่เป็นทั้งสองอย่าง ตัดผมก็ไม่เป็น จับตะหลิวก็ไม่เป็นครับ ลุงผมเลยให้คำแนะนำว่างั้นเอาอย่างนี้ให้ไปเรียนมาแล้วกัน ชอบอย่างไหนก็ให้ไปเรียนอย่างนั้น ระหว่างตัดผมกับทำอาหารจะเอาอะไรก็ให้เลือกมาสักอย่างหนึ่ง บังเอิญผมไปเห็นหนังสือครับ และในหนังสือนั้นมีชื่อโรงเรียนสอนทำอาหาร ผมเลยติดต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของผมครับ โรงเรียนสอนทำอาหารที่ว่าอยู่แถวสะพานควายครับ ผมก็ได้ไปสมัครแล้วก็ทำการเรียนครับ ใช้เวลาเรียนประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ใช้เงินในการเรียนก็มากพอสมควร และหลังจากที่จบมาทางโรงเรียนก็ให้ลงชื่อไว้ครับ ถ้านักเรียนท่านใดสนใจไปทำงานต่างประเทศเราก็ได้ลงชื่อไว้ พอเรียนจบลุงผมบอกว่าให้ไปหาประสบการณ์ที่ไหนก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ แล้วถ้าอยากมาอเมริกาจริงๆ ลุงก็จะช่วย ร้านอาหารร้านแรกที่ผมเข้าไปทำอยู่ในซอยทองหล่อครับ ทำได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน ก็ย้ายไปอยู่ที่เกาะช้าง อยู่ที่เกาะช้างประมาณเกือบสิบเดือนครับ แล้วทางโรงเรียนก็ติดต่อมาว่ามีงานที่ประเทศมาเลเซีย ให้ทำจะไปไหม ผมตอบรับทางโรงเรียนทันทีครับ แล้วก็เดินทางจากเกาะช้างมาที่โรงเรียนครับ เพื่อมายื่นเรื่องแล้วก็ทำเอกสารครับ หลังจากที่ใช้เวลาเดินเรื่องประมาณสองเดือนเราก็ผ่าน แล้วก็ออกเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียเลยครับ การออกนอกประเทศครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมครับ ก็กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่เหมือนกัน พอไปถึงสนามบินกัวลาลัมเปอร์ครับ งานเข้าเลยครับ เพราะว่าทางโรงแรมไม่ได้ทำวีซ่าทำงานให้พวกเรา แต่ให้พวกเราเข้ามาในนามนักท่องเที่ยว ทางตม.ไม่ให้เราผ่านครับ เพราะกลัวเราจะมาขายแรงงาน ต้องให้ทางเอเจนซี่ของโรงแรมมาติดต่อ ถึงจะให้เราผ่านได้ พอผ่านตม.มาได้ก็โล่งใจครับ คราวนี้ก็มาถึงจุดเริ่มต้นการทำงานที่ประเทศมาเลเซีย การทำงานกับเพื่อนๆต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างภาษามันไม่ง่ายเลยครับ บางทีการสื่อสารเอ่ย การกินการอยู่เอ่ย ต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เข้ากับคนที่นั่นครับ ปีแรกเราต้องใช้ความพยายามอย่างมากครับ ในการปรับตัวเข้ากับสถานที่ เข้ากับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ส่วนปีที่สองเริ่มสบายครับ เริ่มปรับตัวได้ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้ว แล้วก็ทำงานอย่างเดียว พอเข้าสู่ปีที่สาม ปีที่สี่ ผมเริ่มมองเห็นแล้วว่าถ้าเราอยากเติบโตในด้านนี้ เทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งคือการเรียนภาษาอังกฤษครับ ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้ครับ ต้องสื่อสารกับเจ้านายให้ได้ ต้องสื่อสารกับลูกพี่ให้ได้ ต้องสื่อสารกับคนเพื่อนร่วมงานให้ได้ครับ ปีที่สาม ปีที่สี่ ผมจึงต้องเรียนภาษาอังกฤษให้หนักครับ หลังจากใช้เวลาปีที่สามปีที่สี่ภาษาอังกฤษของผมก็ดีขึ้นมากๆครับสามารถสื่อสารกับหัวหน้าได้ดีในระดับที่ดีเลยทีเดียว พอเข้าสู่ปีที่สามที่สี่นี้ผมพาน้องสาวกับน้องเขยของผมไปอยู่ด้วยก็ดีขึ้นมาอีกเยอะเพราะมีผู้ช่วยที่รู้ใจกันช่วยงานผมได้ดีมากๆและหลังจากนั้นผมก็อยู่ต่ออีกสองปีครับเป็นปีที่ห้าและปีที่หกสุดท้ายก็กลับมาอยู่เมืองไทยมาเปิดร้านอาหารตามสั่งเป็นของตัวเองครับและได้เอาสูตรอาหารที่นู่นมาทำให้คนที่นี่ทานผลตอบรับมาดีมากๆครับในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นไม่นาน ทุกอย่างเงียบกริบครับเพราะทุกคนแค่มาลองฝีมือครับไม่ได้ชอบในรสชาติอาหารของเรา หลังจากนั้นพอเรารู้แล้วว่าลูกค้าต้องการแค่มาลองเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเมนูของเราใหม่ทั้งหมดครับทำให้เข้ากับคนทานที่นี่ทำให้เข้ากับรสชาติที่นี่ทำให้เข้ากับทุกคนที่นี่ครับจะมาทำเอาแต่เมนูของเราหรือสูตรของเราไม่ได้ หลังจากนั้นก็ใช้เวลาอีกไม่นานครับประมาณหนึ่งปีหรือสองปีลูกค้าทุกคนก็กลับมาหาผมเหมือนเดิม จนมาถึงปัจจุบันครับลูกค้าทุกคนรู้แล้วในฝีมือของเรารู้แล้วในรสชาติของเรา เราก็รู้ว่าลูกค้าทานแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น ทุกวันนี้แค่เมนูผัดกระเพราอย่างเดียวก็มีเป็นร้อยสูตรครับเพราะแต่ละคนทานไม่เหมือนกันแต่ละคนกินไม่เหมือนกันแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเราก็ต้องทำให้ได้ทุกคน ทำให้ได้ตามใจทุกคนจนทุกวันนี้รายได้พออยู่ได้ครับไม่มากแต่ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ดีกว่าไปเป็นลูกน้องเขาครับ เวลาอยากจะหยุดไปเที่ยวเราก็หยุดอยากจะไปไหนเราก็ไปสุดท้ายแล้วอยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับท่านใดที่สนใจทำงานด้านอาหารอยากจะเติบโตในสายนี้อยากจะออกไปทำงานต่างประเทศมีอยู่ สองสาม อย่างครับที่อยากจะบอกครับ หนึ่ง ประสบการณ์ต้องมีครับบางประเทศต้องมีถึงสิบปีบางประเทศก็มีสองปีหรือห้าปี นอกจากประสบการณ์ที่มีแล้วยังต้องเก่งเรื่องทักษะด้านภาษาด้วยครับการสื่อสารการตอบโต้การพูดคุยกับหัวหน้าต้องเก่งหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับทำอาหารตามสั่งไม่รวยครับแต่ก็ไม่อดตายมีรายได้เข้ามาทุกวันแน่ๆถ้าฝีมือเราดี เราก็ต้องปรับปรุงพัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆครับ ทำให้เข้ากับคนทานที่นี่ทำให้เข้ากับผู้คนที่นี่ เรียนรู้การกินการอยู่ของคนในละแวกนั้นว่าเขากินเขาอยู่กันยังไง แล้วก็ปรับสูตรของเราให้เข้ากับลูกค้าแค่นี้เราก็จะได้ลูกค้าขาประจำแล้วครับอย่าไปสนใจว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนแค่ทำแล้วลูกค้าบอกบอกว่าชอบก็จบแม้รสชาติจะออกมาแล้วขัดใจเราบ้างก็ช่างมันคิดซะว่าเราทำเพื่อขายไม่ได้ทำมากินเองสุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คิดจะเดินทางสายทำอาหารนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ